โอเค รถขับดีไหมฮะ
พร้อมนะทุกคนไปแล้วนะ
หัวล้อ
พอได้ครับ
พี่ณวัฒน์
เขาเป็นนักข่าวเขามีขับ BM ป้ายแดงกันนะ
พี่ณวัฒน์ค่ะวันนี้รายงานตัวเข้ากองวันแรกค่ะก็ยังจึ้งเหมือนเดิม
ครับ ก็เป็นแกรนฮะบอกแล้วว่าแกรนของเราก็ยังคง
ค่ะ
character เดิมหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยเห็นในโซเชียลบอกว่าแหมวันนี้คนดูจะถึง
ค่ะ
2,000 3,000 หรือเปล่า ขอโทษนะครับ16,000 นะฮะวนเวียนอยู่แถว 15,000 ผมปรบมือสิ
เจษบอกว่าปีนี้ยอดทะลุเลยใช่ไหมครับบอส
ทำไมถึงมีคนคิดว่าจะไม่ถึง 2,000
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเขาอาจจะไปอิงเวทีใหม่ที่บังเอิญว่าเราเพิ่งแถลงข่าวไปก็อาจจะต้องยอมรับว่าเราเพิ่งแถลงข่าวไปแน่นอนคนจะพูดถึงเยอะ
อืม
นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคนพูดถึงแกรนน้อย
อ่า
นะฮะแล้วคนก็พูดถึงแกรนค่อนข้างเยอะขึ้นในปีนี้ครับ
ซึ่งเป็นยังไงปีนี้เป็นยังไงคะพอเห็นน้องๆไอเดียแต่ละคนเป็นไงบ้างพี่ณวัฒน์
ดีครับ ดีฮะมีความรู้สึกว่าตอนที่ออนไลน์แล้วยังไม่ได้มาเจอกันจริงๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าคาดหวังเอาไว้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะซึ่งไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามีความรู้สึกว่าหลายคนเนี่ย แอบหายไปแอบไม่ เจิดจ้าสักเท่าไหร่แต่พอมาวันนี้ ก็มีความรู้สึกว่ากลับกันมานะแล้วก็คนที่ไม่มีกระแสก็สามารถที่จะสร้างตัวตนให้เรารู้สึกจำได้
ค่ะ
นะจำได้โดยที่แบบเราไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วเราก็จำชื่อได้จำชื่อจังหวัดได้ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวโชว์นะที่ทำให้คนจดจำได้ดีก็ถือว่าเป็นการ presentation วันนี้รู้สึกว่าทำให้งานสนุกมาก
ค่ะ
นะอาจจะเป็นเพราะเราเปลี่ยนที่ด้วย
อ่า
ทุกคนก็ได้เล่นเต็มจัดเต็มนะฮะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของน้องๆแล้วกันในการเริ่มต้นฮะ
ถ้าพี่ณวัฒน์ชอบใครที่สุดไอเดีย
มันจะเป็นโจทย์ยากของปีหน้าไหมครับ
อะไรนะ
พี่ณวัฒน์ชอบใครที่สุดคะ
โอ้โหตอบไม่ได้ฮะการแข่งขันนะฮะแต่ถามว่าถ้าชอบใครก็ต้องชอบความต่างถ้าถามว่าผมชอบใครถ้าชอบความแปลกโดยที่แบบเสี่ยงตายผมก็ชอบปทุมธานีแปลกดี ถ้าแนวดนตรีผมก็ชอบสองคนอะไร 2-3 คนอ่ะอย่างที่ได้รางวัลไปก็คือฉะเชิงเทรานะฉะเชิงเทราก็เรียกว่ามาเต็มวงถ้าเกิดเสิร์ฟแอลกอฮอล์ก็สามารถต่อได้เลยฮะ
ม่วนเลย
คือมาเต็มแล้วก็ ส่วนแนวสวยก็ยังมีเยอะอยู่เหมือนเดิมก็คือมีขบวนมีอะไรนะส่วนแบบบางคนก็มี option เพิ่มก็ยังคงลักษณะเดิมแต่ที่แตกไปก็คือ มินิคอนเสิร์ตอันเนี้ยก็มีหลายคนแล้วก็อย่างที่บอกปทุมธานีครับ
แสดงว่าหลายคนก็เกินคาดสำหรับที่เราแบบ
เอาเกินคาดเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเห็นรู้สึกซึมๆหงอยๆบางคนเอ้า
ดูไว้เหมือนกัน
มาซะแน่นเลยนะฮะมาซะจนเจ้าอาวาสงงอ่ะเพราะว่าไปอาศัยอยู่ในวัดเขาเต็มไปหมดเลยเจ้าอาวาสเขาถามมาทำอะไรกันเหรอเยอะแยะไปหมดโยมนะฮะแล้วโยมเสียงดังมาก <laughs> โยมไปซ้อมร้องกันข้างวัดเลยนะฮะก็ถือว่าสนุกครับเพราะว่าเนี่ยแหละครับจริตแกรนที่บอกว่าหาที่ไหนไม่ได้ถึงเวลาแล้วนะฮะเติมน้ำมันเต็มแล้วน้องๆทุกคนก็ใส่เต็มนะฮะแพ้ชนะว่าอีกที
พี่วัด มันจะเป็นโจทย์ยากของสำหรับปีหน้าไหมครับ หรือเวทีหน้า
มัน ไม่เคยมีอะไรคำว่ายากเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันเหมือน production เนี่ยเราเรียนรู้ในปีนี้แล้วเราก็ทุบทิ้งแล้วเราก็เรียนรู้กันใหม่ทุกครั้งเพราะฉะนั้นการที่เราทำงานโดยการใช้โจทย์ที่ไม่ได้อิงโจทย์เดิมอ่ะมันก็สนุกไปทุกครั้งนะครับเพียงแค่ว่ามันอาจจะแบบ เปลี่ยนบรรยากาศแล้วมันได้อย่างที่เราคาดหวังไหมแต่มันไม่ค่อยซ้ำฮะมันไม่ค่อยซ้ำอย่างปีนี้วันที่25ก็ไม่ซ้ำเลยนะฮะถ้าใครเห็นเวทีแล้วจะบอกเลยว่า super wow แต่มันก็ไม่ได้ลงทุนเยอะนะแต่ว่ามันเป็น creative idea ผมแอบ story ไปนิดนึงแล้วเมื่อสักครู่เข้าไปดูก่อสร้างอยู่ นะฮะ
เพราะว่าทุกครั้งก็คือกลายเป็นว่าน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วแกรน
อ๋อคำว่าน้อยสะกดยังไงฮะ
มีแต่มากใช่ไหมครับ มีแต่มากกว่านี้
น้อยแต่มากไหม
ครับผมก็นิดนึงครับก็ให้สมฐานะที่สปอนเซอร์ให้การสนับสนุนจริงๆครับตัวเลขทุกตัวที่ผมพูดออกจากปากบริษัทเราเป็นมหาชนเราจะพูดตัวเลขผิดเพี้ยนไม่ได้เลยผมอาจจะหลุดจากตำแหน่ง CEO ก็ได้เพราะฉะนั้นผมพูดอะไรคือผมรับผิดชอบ Miss Grand Thailand นะยอดตอนนี้อาจจะมีขยับเกินนิดหน่อยแต่ขอรวบ
อือฮึ
ตัวเลขกลมๆคือ120ล้านบาทแต่มีเกินเป็นหลักแสนครับเย้
ปรบมือค่ะ
พี่วัดค่ะอย่างวันที่25นี้จะมีเซอร์ไพรส์หรืออะไรยังไงไหมคะที่จะเกิดขึ้น
เซอร์ไพรส์เหรอครับไม่มีหรอกครับชีวิตเราไปเรื่อยๆพักก่อนก็ได้นะ <laughs> เอาเป็นว่ามันก็โอเคแหละแล้วก็เรเชลก็จะมาร่วมงานด้วยนะครับกำลังจะบินกลับมาเพราะว่าไปอยู่อินเดียเนื่องจากว่า พาสปอร์ตอินเดียต้องวีซ่าเยอะๆนะฮะไม่สามารถวีซ่านอกประเทศได้เราก็ให้น้องวีซ่า ยุโรปวีซ่าอะไรใดๆให้พร้อมสำหรับในการรถโชว์ในต่างประเทศครับก็จะมีแล้วก็ อาจจะมีเซอร์ไพรส์เหรอมันก็เป็นเรื่องก็ต้องรอแล้วกันนะฮะวันที่เท่าไหร่นะ25ยังไม่เซอร์ไพรส์ยังไม่เซอร์ไพรส์เพราะมันแค่2วันเองใจเย็นนะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวจัดให้ใจเย็นนะ
อ๋อ อ๋อแปลว่าจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ใช่ไหมครับหลังจากนี้
ก็มีบ้างชีวิตก็ต้องเงี้ยแหละครับมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะถามเรื่องมิสแกรนด์สิฮะ
แล้วมงกุฎตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่วัดมงกุฎ
มงกุฎก็เสร็จแล้วนะฮะมี11นะฮะไม่ถึง18นะฮะ
พี่ณวัฒน์ปีนี้ production น่ะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
production เต็มที่ตามสไตล์เดิม budget
งบประมาณนะครับ budget
โอ้โหมันก็เหมือนเดิมอะครับมันอย่างน้อยมันก็ต้องมี20กว่าในวันสุดท้าย
20กว่าล้าน
นะฮะรวมทุกอย่างนะครับไม่ใช่หมายความว่าเฉพาะสิ่งหนึ่งสิ่งใดเช่นระบบกล้อง <coughs> ระบบ 4K ระบบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรวมถึงแสงสีเสียงนะครับเราทุ่มค่อนแสงค่อนข้างเยอะ นะครับมีอะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเราก็ดึงมาใช้เป็นเจ้าแรกๆนะฮะก็ภูมิใจเพราะว่าเราก็ต้องตอบแทนคนดูค่อนข้างสูงครับ
พี่วัดค่ะกับ11โมงไอ้มงที่11นี้เป็นรางวัลพิเศษเป็น best seller หรือว่ายังไงคะ
ไม่เราก็ 11โมงเหมือนเดิม best seller ฮะเพราะเราเป็นมิสแกรนด์บ้าขายของฮะ นะฮะก็ยังเหมือนเดิมครับนะฮะหมดแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
ยังยัง
ยัง
ยังค่ะยังค่ะพี่วัดค่ะ
หลังจากนี้ค่ะหลังจากนี้ค่ะพี่ณวัฒน์มีอะไรที่แบบว่าต้องติดตามห้ามพลาดเด็ดขาดหรือก็ห้ามพลาดทุกรอบ
จ้ะ หมายถึงมิสแกรนด์
ใช่มิสแกรนด์ก่อน
มิสแกรนด์ก่อน
มิสแกรน
มิสแกรนด์
มิสแกรนด์
ก่อนครับ
ก่อน
ก่อน
ก็มิสแกรนด์ก็ต้องตาม agenda ตามที่เราวางไว้ก็คือแน่นอนนะครับเราจะมีทุกรอบแล้วเราก็จะไปสนุกกันต่อที่สงขลาสงขลาก็ดีใจมากที่ได้โรงแรมที่พักเป็นโรงแรมนี้เพราะเนื่องจากมันไม่ยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นแล้วหน้าโรงแรมเราก็มีร้านกาแฟหรูหรามีโอ้ยร้านของกินเราแบบ enjoy มากบอกเลยเรื่องการเก็บตัวเป็นเรื่องเล็กเรื่องพักผ่อนเป็นเรื่องใหญ่แล้วตอนนั้นนะ <laughs> คืออยากให้ทุกคนสนุกอ่ะน้องก็ทำงานไปนะพวกพี่เราก็สื่อเราก็ไปนั่งกินกาแฟเล่นกัน บรรยากาศดีมากโรงแรมดีมากบอกเลยนะไม่ได้เชียร์ออกนอกหน้าเลยนะแบบผมลงไปดูด้วยตัวเองเพราะว่าทางมิยาเขาก็ให้เกียรติทั้งที่เขาเป็นคนดูแลแหละแต่ผมก็ไป inspect ให้ว่าอันนี้โอเคอันนี้โอเคอันนี้โอเค แล้วห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมบอกเลยนะฮะ perfect มากหมายถึงว่าอีเวนต์เล็กๆอะไรเราจะจัดที่นั่นเลยเป็นโรงแรมที่สร้างใหม่ห้องก็ดีก็จะมีความสุขแล้วกลับมา final ที่นี่นะครับก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงแล้วก็ในปีนี้เนื่องจากว่ากิจกรรมมันเยอะเราก็เลยเราได้ห้องฟรีที่โรงแรมแต่เป็นห้องจัดเลี้ยงมันจะเตี้ยเราก็เลยปิดฮอยาวเลย <coughs> ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ขายนะฮะเราจะทำกิจกรรมกันที่นี่เพราะ1แอร์เย็น2มันกว้าง3เสียงดังได้4ห้องลงห้องน้ำแล้วห้องเปลี่ยนอะไรมันเยอะเพราะฉะนั้นอย่างพรุ่งนี้ก็กิจกรรมทุกคนก็ออกจากโรงแรมแล้วก็มาทำที่นี่แล้วก็ไม่รบกวนห้องที่โรงแรมเพราะว่าออฟฟิศเราย้ายมาอยู่ในข้างหลังบางส่วนครับ
ปีนี้ก็มีการย้ายโรงแรมด้วยจากปีที่แล้ว
ใช่ครับย้ายโรงแรมเพราะว่าโรงแรมปีที่แล้วเขาบอกว่าเราเสียงดังซึ่งถามว่าจริงๆดังไหมดังมากครับ <laughs> ดังมากเพราะเขาบอกว่าแขกเขาเริ่มงงว่าที่ล็อบบี้ทำไมทุกคืนมีแต่คนนะฮะเที่ยงคืนตีหนึ่งยังไม่หลับไม่นอนแล้วก็ยังมีตั้งกลุ่มคอยบูมกันก่อนวู้ว้าวู้ว้าเขาก็งงเขานึกว่าเราเป็นอะไรจริงๆแล้วเราก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ก็เลยย้ายโรงแรมเดี๋ยวโรงแรมนี้พอเขารู้แก้วเดี๋ยวเราก็ย้ายอีกครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเพราะเรามีตังค์จ่ายเราก็ไปเรื่อยๆ